นี่คือ Kia พี วี ห้า รถตู้ไฟฟ้าที่กำลังจะเปลี่ยนมุมมองของคุณต่อการเดินทาง ทั้งในชีวิตประจำวันและการทำธุรกิจ รุ่นนี้ไม่ใช่แค่ยานพาหนะ แต่คือ โมดูลาร์แพลตฟอร์ม ที่ออกแบบให้ตอบโจทย์ได้หลายหลายสถานการณ์ ดีไซน์ของ พี วี ห้า มาในสไตล์กล่องเรียบหรู ทรงโมเดิร์น ผสมผสานความแข็งแรงกับความมินิมอล ด้านหน้ามีซิกเนเจอร์ไฟ แอล อี ดี แบบเส้นคมชัด ทำให้ดูอนาคตล้ำยุค คล้ายกับแนวคิด Purpose Built Vehicle หรือ พี บี วี ที่ Kia กำลังผลักดัน จุดเด่นที่สุดคือระบบโมดูลาร์ ตัวรถสามารถเปลี่ยนจากตู้โดยสาร เป็นรถขนส่งสินค้า หรือแม้แต่รถบริการพิเศษ เช่นฟู้ดทรัคได้ด้วยการสลับโมดูลด้านหลัง เรียกได้ว่าซื้อหนึ่งคัน ใช้งานได้หลายรูปแบบ ตอบโจทย์ทั้งครอบครัวและธุรกิจ เอส เอ็ม อี ห้องโดยสารเน้นความกว้างขวาง เบาะนั่งสามารถปรับหรือถอดได้ รองรับการใช้งานแบบผู้โดยสาร เจ็ดถึงเก้า ที่นั่ง หรือจะเปลี่ยนเป็นพื้นที่ว่างสำหรับบรรทุกก็ทำได้ พื้นที่กระจกและเพดานสูง ช่วยเพิ่มความโปร่งสบาย ขณะที่ระบบหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่ เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้เต็มรูปแบบ ในฐานะรถไฟฟ้าเต็มรูปแบบ พี วี ห้า ขับเคลื่อนด้วยแพลตฟอร์ม อี จี เอ็ม พี ที่ขึ้นชื่อเรื่องประสิทธิภาพ ให้ระยะทางต่อการชาร์จมากกว่า ห้าร้อย กิโลเมตร ขึ้นกับสเปคที่เลือก พร้อมรองรับระบบชาร์จเร็วที่สามารถเติมไฟจาก สิบเปอร์เซ็นต์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ในเวลาประมาณครึ่งชั่วโมง เทคโนโลยีช่วยขับขี่เต็มคัน เช่นระบบช่วยเลน ควบคุมความเร็วอัตโนมัติ และกล้องรอบคัน สำหรับผู้ประกอบการ พี วี ห้า เปิดโอกาสใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นรถขนส่ง Delivery รถโรงแรมรับส่งผู้โดยสาร หรือแม้แต่รถพาณิชย์แบบพิเศษ ตัวรถถูกออกแบบให้ทนทานต่อการใช้งานระยะยาว และที่สำคัญคือค่าใช้จ่ายด้านพลังงานต่ำกว่ารถน้ำมันอย่างมาก Kia พี วี ห้า ไม่ใช่แค่รถไฟฟ้า แต่เป็นแพลตฟอร์มแห่งอนาคตที่ยืดหยุ่น ปรับเปลี่ยนได้ตามไลฟ์สไตล์และธุรกิจ เหมาะทั้งสำหรับคนที่ต้องการรถครอบครัวอเนกประสงค์ และผู้ประกอบการที่มองหารถคู่ใจ เพื่อสร้างโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆ นี่คือการเดินทางรูปแบบใหม่ ที่ Kia กำลังพาเราไปสู่อนาคต อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการวิเคราะห์รถรุ่นใหม่ๆ จาก Auto Story ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ